สวัสดีครับ พาพี่น้องมาชมลูกไก่นะครับ ลูกเจ้าบัวลอย ครับบรรยากาศยามเย็น กำลังโตนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาในไลน์ กลุ่มหรือว่าไลน์ส่วนตัวนะครับ ส่วนมากผมจะอัปเดต ลงในไลน์กลุ่มนะครับ ทุกวันนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะลงใน อ่า YouTube หรือว่า Facebook หรือว่าช่องทางอื่นได้นะครับ ครับลูกไก่กำลังสวยๆครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สายพันธุ์เป็นสายอะไรนะครับ สายพ่อแม่ เป็นมายังไงนะครับ ก็สอบถามได้นะครับ ให้มาให้พี่น้องได้ชมเล่นๆนะครับ โอเคครับผม